สนับสนุนโดยซีมาครีม
พี่ครับ คิดตังค์เลยพี่
ได้ค่ะเอ่อคาปูชิโน่ไม่ได้สั่ง ลาเต้ไม่ได้สั่ง มอคค่าไม่ได้สั่ง สั่งเอสเปรสโซ่สองแก้วสองร้อยบาทค่ะ
ไอ้ที่ไม่ได้สั่งจะพูดทำไมให้งงเนี่ยฮะ
เออ
เออ เคนยืมสองร้อยจ่ายค่ากาแฟหน่อยดิ
ร้อยห้าสิบบาทของเก่ายังไม่คืนเลย
โอ้โห แค่นี้ถ้าเป็นทวง
ต้องทวงดิยืมไปหลายเดือนแล้ว ก็ยังไม่ให้สักที
นี่จะยืมแกที่ไหน
เชียงใหม่
คนอย่างฉันนี่ยืมที่ไหนคืนที่นั่น
เออ ก็เอามาสี่ร้อยห้าสิบ
เอาก็บอกแล้วไงว่ายืมที่ไหนคืนที่นั่น ฉันยืมที่เชียงใหม่ ก็ต้องใช้ที่เชียงใหม่ดิ
แล้วจะไปเชียงใหม่เมื่อไหร่
ยังไม่มีกำหนด แล้วก็คิดว่าชีวิตนี้เนี่ย ฉันคงจะไม่ไปแล้วด้วยที่เชียงใหม่อ่ะ
อืม ถ้าพูดอย่างนี้ แกอยากเอาชีวิตฝากไว้ที่นี่ไหมล่ะฮะ
อ่าถึงขนาดจะฆ่ากันเลยเหรอพูดดีๆก็ได้เอาไปสองร้อยไม่ต้องทอน
เออ ใส่ดอกซะด้วย
เออคุณพี่คะ กาแฟกินที่ไหนต้องจ่ายที่นั่นนะคะ มาเลยค่ะสองร้อยบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ